<laughs> รู้
ไม่รู้
รู้สึกกังวล <laughs> อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไงว่าแล้วว่าตีได้
เออ
<laughs> สะดุ้งโยงเลย
อุ๊ย <chuckles>
โอ้ย
โอ้โฮ อา ตายเลย <chuckles>
ฮ่าฮ่าฮ่าตายเลยเหรอเกิดอะไรขึ้น
เอา
เออ
เอาไฮโดรเจนก่อนก็แล้วกันทำการสั่งดูดมาอ้าวแล้วไงอ่ะอ๋อลืมต่อไฟ <laughs> ลืมต่อไฟขึ้นนี้ว่ามีไฟดีวะ
ต่อไปยัง
<laughs> はい、皆さんこんにちは、私はサンです。สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Astroneer สี่สหายผจญภัยอวกาศใน part ที่ ห้า แล้วก็ยังคงอยู่กับฮานามิตัวนั้นเองเหมือนเดิม เย่
เอ๋
ยูฮู
อยู่
โอ้ย <laughs> ปาร์ตี้เลยไงจ๊ะ <laughs> อ่าหลังจาก
<laughs>
part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้เริ่มใช้จรวดในการอ่าไปที่ดาวดวงอื่น แล้วก็ไปหาทรัพยากรกันนะครับ ซึ่งจากอ่าทิ้งท้ายใน part ที่แล้ว เราก็ได้ทำเรื่องกับจรวดเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ทั้งสี่คนเนี่ยสามารถไปที่ดาวดวงเดียวกันพร้อมกันได้นะครับ เพราะว่าครั้งก่อนนี้ไปกันเป็นคู่แค่คู่เดียว <laughs> เรียกได้ว่ามันไม่สามารถทำการลงจอดได้เพราะว่าจรวดมันไปได้แค่อะไรนะลำเดียวเท่านั้นเองนะไอไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่ะตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับการออกเดินทางกันแล้วอ่ะทุกคนไปที่จรวดของตัวเองได้เลยไปมา อันนี้เป็นจรวดที่ผมจะขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นจรวดที่จะวางตัว landing pad เพราะว่าต้องไปวางอ่าแพลตฟอร์มให้กับเพื่อนๆก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถลงจอดที่เดียวกันได้นะครับอ่ะทำการ enter จากนั้นก็ทำการ launch to another planet ไปนะครับยูฮ
ไปเลู ย
โอ้
อ่าแล้วก็ตอนเลือกดาวอยากกดดีๆนะ เพราะว่าเกมเนี่ยกดคลิกซ้ายที่มันไปเลย
<laughs> เดี๋ยวหลงกันนะ
กดคลิกขวาค้างไว้เพื่อทำการหมุนดูเรื่องเกี่ยวกับวงจรได้นะ เราต้องไปดาวที่มีชื่อว่าอ่าโนวัสโอ้โหไกลมาก <laughs> โอเค
โน วัต
โนวัสนะครับ โอเคทำการเดินทาง โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแล้วครับ โอ้ผ่านดวงดาวนี่แล้วก็มาถึงดาวโนวัสแล้ว เอาล่ะ เราจะลงจอดไหนดีเนาะก็คือมันจะมีจุดให้เราสามารถทำการเลือกได้ว่าจะทำการลงจอดตรงไหนนะครับเอาตรงนี้แล้วกันใกล้ๆกับจุด teleport พอดีเลย โอเคทำการลงตรงนี้ทำการ landing
ลอง
ลงจอด โอเค รอสักครู่นะครับ จากนั้นก็ทำการ exit ออกมา อุชาโอเค ทีนี้ โอ้ มีกระดักเต็มเลย <laughs> อ่ะจากนั้นเราก็ทำการหยิบตัว landing pad ออกมานะครับ อ่ะหยิบออกมาหนึ่งชิ้น หยิบออกมาสองชิ้น แล้วก็ทำการกด F ค้างทำการ unpack unpack ออกมา ปึ้ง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 โอเคทำการวางที่หนึ่งวางที่สองอ่ะลงมาเลย
เอาลงจอ
อ่ะเราต้องแยกกันลงนะ เพราะว่าเรามีกันสี่ลำใช่ไหมลงแล้วหนึ่งเหลืออีกสามแต่ว่า landing มาอีกสอง <laughs> โอเคฮานามิลงก่อนใครเลยอ่ะเอาลงอ่ะอีกสองคนลงได้ไหม
รออยู่
อ่ะก็วางแล้วเนี่ยมาดิ
วางแล้วเห็นเห็นเห็นจุดป่ะเห็นจุดยาวเหมือนกัน
เค
หนึ่งมันหมุนติ้วติ้ว
ปิดไปแล้ว
อ๋อคืออ๋อตอนนี้แกแกอยู่ฝั่งตรงฝั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโลกอยู่
อ๋อหมุนหมุนรอบดาวอยู่
เอาลงแล้วลงแล้วเราหนึ่งมันหมุนติ้วติ้วอยู่ดิ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วดิ <laughs> เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์นะเราจะไปวาง
โอ้ เข้ามาแล้ว
landing pad อะให้ครบทุกดวงเลย <laughs> อ่ะโอเคแล้วก็ทีเนี้ยเนื่องจากว่าผมวาง landing pad ไปแล้วใช่ไหมผมก็เลยจะเหลือช่องว่างเพิ่มในยานก็เลยขอวางเป็น medium storage ไปสองอันกันละกันนะครับเพราะว่ามันจะสามารถอาเก็บของเพิ่มเติมได้โอ้อะไรเนี่ยโอ้
shelter ไว้หลบพายุ
เปิดเลยตึ๊ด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 นี่อ๋อโหมี mission complete ด้วยรู้สึกว่าจะมีภารกิจที่จะให้เรามาวางเจ้าตัว shelter เนี่ยที่ดาวดวงอื่นนั่นเองนะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องที่ผลิตพลังงานได้มีผลิตออกซิเจนได้ด้วยนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมมากอ่ะโอเคพวกเราดาวดวงนี้คือดาวที่เอ่อเราจะมาหาของอยู่ประมาณสองอย่างระเบิด
เย้ย
<laughs> ขอเคลียร์ก่อนอันตราย <laughs> อันนี้มันเป็นกับดักนะครับตูมนี่ตูมดาวตัวนี้เป็นดาวแบบ medium เลยเนอะอ่ะแล้วก็ทำการตัดตรงนี้ทิ้งไปมาเราจะออกเดินทางกันก่อนนะครับแต่ว่าเราจะให้เลือกว่าลงถ้ำหรือว่าจะจะจะไปบนพื้นพื้นผิวก่อน
บนพื้นก่อนดีกว่า
พื้นผิวเหรอเพราะว่าในข้อมูลที่ตัวเกมมีมาให้อ่ะเขาบอกว่าในพื้นผิวอ่ะจะมีลิเธียมอยู่ด้วยแต่ถ้าหากว่าใน cave ในถ้ำเนี่ยจะมีเป็นเฮมาไทต์ที่เราจะมาหาเพื่อทำเป็นแร่ iron นั่นเอง
โอ้
ว้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีตัวอะไรอ่ะเอ้ยมันยิงได้ด้วย
เออ
ทุกคนมีตัวมีสัตว์ประหลาดที่ยิงได้ด้วยระวัง
เฮ้ย
โอ้
<laughs> มาตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดที่มันเหมือนกับเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันเหมือนกับเป็นแกนวาร์ปนะครับแต่ว่าต้องเป็นต้องมีการต่อพลังงานไฟฟ้าก่อนนะซึ่งอันนี้ยังไม่มีไว้ก่อนไปที่อื่นก่อน <laughs> อ่ะเมื่อกี้นี้เราเห็นแล้วนะครับว่ามันโอ้มีเอ๊ะมันขยับได้เปล่าอ่ะต้นไม้ขยับได้ป่ะ
<laughs>
<laughs> รู้
ไม่รู้
รู้สึกกังวล <laughs> อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
นี่ไงว่าแล้วว่าตีได้
<laughs>
<laughs> สะดุ้งโยงเลย
แทบตาย
อุ้ยของเต็มเลยครับบน
ไหนอะไรเอ่ยอ๋อของเนาะมี power cell เฮ้ยมี
ระเบิด
ระเบิด
research item ด้วยเหรอ อะไรระเบิด
มันพังอยู่
อันนี้ research item นะครับเป็นก้อนสมองก้อนสมองเหรอ
นู่นเลย
เออ
<laughs> เหมือนเป็นก้อนอะไรสักอย่างแล้วก็มี power cell อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันสปอยงี้เลยเหรอ <laughs> มันจมไปกับ <laughs> ซอกเขาเลย
อุ้ย
โอ้ย
<chuckles>
<chuckles>
โอ้โหอ้าตายเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าตายเลยเหรอเกิดอะไรขึ้น
เอา
อ้าว
เออโดนมันโดนมันโดนมันกระเด้งทีแล้วตกตาย
<chuckles>
<laughs> แล้วมันมันลอยกลางอากาศได้ด้วยเมื่อกี้
อืมมาอากาศด้วยไง
<chuckles>
เดี๋ยวกู้ของไว้ให้แล้วกัน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วจากนี้แล้วแล้วตูนจะไปอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่เนี่ยอยู่ในยานเนี่ยยานที่มาไม่เป็น
อ๋ออยู่ที่ยังอยู่ดาวตรงนี้ใช่ไหมโอเคยังยังดีอยู่ยังดีอยู่
ใช่
<laughs> นึกว่าแบบอ๋อกลับไปดาวดาวหลักเลย <laughs> ว้าวเอออ่ะเอ๊ะ
เก้อ
เออ
<laughs> เดี๋ยวมีมีคนสะดุด <laughs> นี่ลงมาข้างใต้แล้วนะครับ เอ้ยเดี๋ยวต่อต่อต่อออกซิเจนอ่ะเอ๊ะ
อ้าวเสา
อ้าวเดี๋ยวใครอยู่ข้างบนบ้างอ่ะ
นะ
ใครอยู่
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอเคฝากทำทางลงมาทีเพราะตรงนี้มันมันหลุมไปแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวทำกันได้ก็คือให้เรากด
อ้าว <chuckles>
control ค้างไว้แล้วก็ปรึ๊ดมาอย่างนี้
เดี๋ยว
เอ๊ะไม่ยากไม่ยากไม่ยากโอเคใครเป็นไงบ้างครับว้าว เจอเศษซากอุ้ยคาร์บอนแคลไหม
อ๋อ
<laughs> มีมีมีแร่คาร์บอนอยู่ในนี้ด้วยนะครับมาเรามาตามหาแร่ของเรากันดีกว่า ซึ่งเป้าหมายหลักของเราก็คือจะมาหาตัวอ่าแร่ที่เอาไปทำเรื่องเกี่ยวกับตัวเหล็กแล้วเนอะ
แล้วแร่นี้เปล่าแร่นี้เปล่า
อืมอันไหน
เนี่ยข้างหน้า
ขนาดนี้เหรอ
น้
อู้วิสวยมากอะ สีแดงสีแดงดำสวยงามมาก หยอ มันก็คือ
ำอืม
ตัวแร่ฮีอะไรนะเฮมาไทต์นี่ครับนี่คือแร่ที่เรามาตามหากันนะโอ้โห ดูดูกันเต็มเลยดูใจเย็น <laughs>
<chuckles>
ดูแหลกแจกโชคกันเลยเดียว <laughs> อ่าตอนนี้เราก็ได้เจอกับแร่ที่เอาสามารถเอาไปทำเป็นเหล็กกันได้แล้วนะครับแต่ว่า
เออ
เฮ้ยเราเอาออร์แกนิกทำไมเนี่ย <laughs> มีแร่ออร์แกนิกในตัวนะครับแล้วก็มีเสาออกซิเจนด้วยเสาออกซิเจนพอใช่ไหม ถ้าพอเดี๋ยวโยนทิ้งก่อนหรือว่าไงดีหรือเอ้ยเดี๋ยว ครบไหมตอนนี้ทุกคนยังไม่ตัวยังตัวไม่เต็มใช่ป่ะ
ยังยังยัง
ยังยัง
อ่ะงั้นไปต่อไปต่อแล้วก็วางเสาเรื่อยๆเลยโอ้กระตินคณะก็ได้เต็มแล้วมั้ง <laughs> ดูสิแร่อย่างเยอะเลย
อืม
<laughs> มาเราจะเอาแร่อันนี้ไปทำแร่เหล็กกันนะครับดูดเข้าไป เย่โอ้แร่เต็มเลยแต่เราไม่เจอแร่ชนิดอื่นเลยเนาะ <laughs> เจอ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 อยู่แค่แร่เดียวตูนเราออกไม่ได้ติดตัวแก
<chuckles>
อืม
<laughs> มีงี้ด้วยเพื่อนเดินชนแล้วติดเดินออกไม่ได้ โอเคหลังจากที่เราไปขุดกันมาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เรียกได้ว่ามีแต่แร่ ฮีมาไท <laughs> แร่เฮมาไทที่เต็มแบบทั้งยานแล้วดูสิเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแต่นี่เห็นไหมครับว่ามีตัวแร่เนี่ยเต็มแบบทั้งยานกันเลยนะครับแถมยานแบบใหญ่ไอแบบขนาดกลางที่เรามีเนี่ยใส่แบบจนแน่นเอียดเลยนะคิดว่าน่าจะมีพอจนแบบ ไม่น่าจะกลับมาอีกรอบแล้วมั้ง <laughs> แต่ก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะมาอะไรนะทำในเรื่องของตัวฐานกันอยู่แล้วนะครับอ่าทุกคน กลับบ้าน <laughs> เรากลับบ้านกันดีกว่ามาเราก็ทำการขึ้นไปเลยนะครับแล้วเราก็ทำการ
เออกลับบ้าน
เออเออเรางงอย่างหนึ่งอะถ้าเราเขียนว่า launch into orbit หมายความว่าไงอะ launch into orbit
ไม่ ไม่กล้ากด <chuckles>
ปื นขึ้นไปเลยอ่ะเราเรากดมาแล้ว แล้วไงต่อ อ๋อ ก็คือจะมาที่ชั้นบรรยากาศ จากนั้นก็อะไรนะ กด V เพื่อไปแผ่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ <laughs> อ๋อโอเค อ่ะ เรากลับไปดาวของเราดีกว่านะครับ ก็คือดาวซิว่าโอ้อยู่ไกลเหลือเกิน <laughs> โอเค มุ่งหน้าสู่ดาวซิว่า ดาวหลักของเรามันจะมีฐานวางอยู่ถึง
อืม
สี่ อันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ลงจอดกันได้ทุกคนอยู่แล้วแหละแต่ว่าอยู่ไหนเอ่ย ลงจอดแล้วนะครับ จริงๆมันเหมือนกับเป็นแท่นแบบต่อกันอย่างนั้นนะมองยากเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> โอเค ลงจอดโอ้ยเราลงจอดพอดีตรงนี้เลย <laughs> ลงจอดพอดีฐานของเราเลยนะครับ แล้วก็พอกลับมาปุ๊บจะเห็นว่าตัวอะไรนะ ตัวไอพ่นของเราเนี่ยเห็นไหมมันจะกลายเป็น scrap กลายเป็นแบบเป็นขยะที่ต้องต้องรอทำการย่อยกันแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะนำตัวแร่เฮราไมต์เนี่ยมาทำการเผาใช่ไหมมันคือการเผาหรือเปล่า ไหนดูซิก่อนอื่นก็ถอด arm ทิ้งก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> อันนี้นะครับน่าจะใช้ในการเผาได้ก็คือเราสามารถยกทั้ง storage เนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้เลย นี่เป็นไง ก็คือสามารถใส่ทั้ง storage แล้วมันจะสามารถอาเผาได้ในทีเดียวเลยแบบนี้นั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยมมากแล้วเราก็จะได้รับเรื่องของแร่ iron มา ในที่สุดเราก็มีแร่ชนิดใหม่สักทีหนึ่งอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอทำการเก็บของกันก่อนนะครับอ๋อเดี๋ยวนะ นี่เราได้แร่เฮลาไมต์มาเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่หมดแป๊บนึง <chuckles>
เรามีแปด แปดอันสี่อันใช่ไหมแปดสี่สามสิบสอง สามสิบสองบวกหลังอีกประมาณสิบก็เอ่อประมาณเจ็ดสิบกว่าอัน <laughs> เราขนแร่ชนิดนี้มันมากกว่าเจ็ดสิบกว่าอันกันเลยทีเดียวนะครับขนมาซะเต็มที่เลยนี่
<chuckles>
แล้วเราก็จะได้รับเป็น iron มาแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นมาดูเรื่องเกี่ยวกับตัว mission กันก่อนดีกว่า เพราะรู้สึกว่าเราก็ทำอะไรค่อนข้างจะไปไกลกว่าสมควรนะ โอ้ฮานามิมีข่าวดี
อืม สวัสดี
เรามี buggy ฟรี <laughs> เอาไปเลยแล้วก็มีแล้วก็มีที่นั่งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาเอายานออกก่อนอ่ะนี่อ่ะมี
เฮ้ยโอ้บิ๊กกี้ของฉัน
buggy ฟรีกับมีเรื่องเกี่ยวกับที่นั่งด้วยนะครับ อย่า unpack นะอ่ะ
อ้าว
แล้วมึงไม่เอาไปเอาดาวดวงนู้นเหรอดาวดวงอื่นเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ได้แหละ <chuckles>
ลืมลืมอันนี้ลืมเลยอันนี้ลืมเลย <laughs> จากตรงนี้เรามี buggy แล้ว
ไม่ได้แหละ <chuckles>
mission อันนี้บอกว่าให้ทำการ create rubber หรือไม่ก็พลาสติกนะครับ จะได้แต้มมา หนึ่งพัน นะ แล้วก็มีให้เราทำอาหาแร่ลิเธียม แต่ว่าหาไม่เจอ <laughs> อันนี้เพราะว่ามันเป็นแร่อีกที่หนึ่งนะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวค่อยไปหากันละกันเนอะ แล้วก็มีให้ทำการ print fill แล้วก็ fill ตัว medium อ่า resource canister เหรอ อืม print and resource canister นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นที่เก็บของหรือเปล่า medium ไม่ใช่ อ่า อยู่ไหนวะ <laughs> มันต้องนั่งเสียเวลาหาเลยแหละ medium medium โอ้ เจอสักที Medium Resource Canister นะครับ ให้ใช้พลาสติกหนึ่งกับ glass หนึ่งนะอ้อเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าจะเริ่มเข้าสู่โซนที่ต้องใช้แบบตัว อ่า อะไรนะ ตัว chemist ใช่ไหมเนี่ย ตัว chemistry lab นะครับ อ่า เรามาทำเรื่องเกี่ยวกับพลาสติกกันดีกว่า พลาสติกทำไง พลาสติกบอกว่าให้ใช้คาร์บอนหนึ่งกับ compound หนึ่งนะครับ คาร์บอนก็คือให้อะไรนะ ให้ใช้ตัวออร์แกนิกใช่ไหมเอาออร์แกนิกมาเผา เอาออร์แกนิกมาเผาจะได้เป็นคาร์บอน แล้วเราก็เอา compound มาอีกหนึ่งจะสามารถเอาไปทำเป็นพลาสติกได้ คาร์บอนหนึ่ง compound หนึ่งจากนั้นก็ทำเป็นพลาสติก อ่ะรอสักครู่
โอ้
<laughs> กำลังทำการหลอมรวมสองอย่างนี้ให้กลายเป็นพลาสติกอยู่นะครับ แล้วก็ทีนี้อ่าขั้นต่อไปที่เราต้องทำคืออะไรวะอ่าตอนนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ติ้ง ดูสิอย่างกับไมโครเวฟ <laughs> มันคือไมโครเวฟชัดเลยแล้วเนี่ย โอเค เราก็ได้รับเรื่องเกี่ยวกับ mission ใหม่มาด้วยเหรอ ยังมี mission ใหม่อีกเหรอ เกมนี้ mission จะเยอะไปไหนเนี่ย อ่ะไหนดูซิ ตอนนี้ก็ทำสิ่งนี้เสร็จแล้วนะครับทำการอ่าทำพลาสติกออกมาใช่ไหมก็ได้มา หนึ่งพัน แต้ม ยอดเยี่ยมมากถัดมาก็คืออ่า print atmosphere condenser แล้วก็ให้เก็บแก๊สให้ได้ทำ product full gas มาให้ได้อะไรเนี่ย
Yeah.
เริ่มเจอขั้นที่อ่าเข้าสู่โซนที่แบบต้องมาทำการเก็บเรื่องเกี่ยวกับตัวก๊าซตัวอากาศกันแล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาทำตัว medium resource อ่า canister ก่อนกันละกันเนอะ เมื่อกี้นี่อยู่ไหนละ medium resource canister นะครับ ให้ใช้พลาสติกหนึ่งกับ glass หนึ่งนะ แล้วก็ใช้แต้ม research สองพัน แต้มด้วยอาจทำการ research มาใช้อ่าแก้วใช่ไหม แก้วไหนเอ่ย ขอแก้วอันหนึ่ง แล้วก็รวมกับพลาสติกเมื่อกี้นี้ จากนั้นก็ทำการ craft craft ที่ไหนนะ craft ที่ตัว small printer นะครับ คือมันสามารถดูจากโลโก้ได้นะ อย่างที่เคยบอกไป มาที่ตัว small small อ่ะ แล้วเราก็กดหา medium อยู่ไหนนะ medium เออเกมเนี่ยมันมันมันช่วยมี list ขึ้นมาเป็นหน้าได้ไหมขี้เกียจมานั่งกดทีละอัน <laughs> ยังเป็นข้อเสียของเกมนี้อย่างหนึ่งกันเนอะโอเคทำการสร้างมันขึ้นมานี่ครับ ใช้พลาสติกหนึ่งกับแก้วหนึ่งนะ มันคืออะไรอ่ะตาดา
อืม
medium resource canister กดโฮอ่าฮะ ปัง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 โอ้
โอ้
อ๋อ
เออ
มันใช้เก็บอะไรอ่ะ <laughs> มันใช้เก็บอะไรเนี่ย hold up to สามสิบสอง nugget of a single resource สามารถเก็บ resource ได้สามสิบสองอัน แล้วมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้ป่ะ อย่างเช่น อ่า เอา เอาออร์แกนิกอะ นี่ มันจะใส่ที่เราที่เราเก็บเก็บกันมาเนี่ย
โอ้เหรอ
ให้มัน stack อยู่ในขวดโหลอันเดียวได้ แล้วก็เก็บได้ทั้งหมดสามสิบสอง stack ว้าว
อ๋อ ก็คืออันหนึ่งเก็บได้แค่อย่างหนึ่งใช่ไหม?
จะได้อันหนึ่งก็ได้อย่างอื่น แต่ว่าสามารถ fill ได้ถึง สามสิบสอง อันเลยดูสิ วู
บ้านบ้านจะไม่รกแล้ว
้ บ้านจะไม่รกแล้วไม่ไม่
โอ้โฮดี
<chuckles> บ้านจะไม่รกแล้ว
ไม่ไม่เปล่าคือขั้นสุดท้ายอ่ะเราไปแอบเห็นมา คือตัวเกมอ่ะ มันจะใจดีถึงขั้นอะไรรู้ไหม มันถึงขั้นมีสิ่งที่เรียกว่า อ่า ไซโลอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้
ไซโล
มันจะมีไซมันจะมีไซโลอยู่ในขั้นท้ายๆด้วยนะครับ
ไซโลเลยนะ
เดี๋ยวลองหาหน่อยสิ มันจะเกี่ยวกับการเก็บของใช่ไหม นี่ไง มันจะมี large advanced storage นี่ large storage silo
โอ้
แต่อันนี้อีกนานครับ
<chuckles>
ผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งจนกว่าเราจะมีของที่ดีกว่านี้ ระหว่างนี้ก็ใช้สิ่งนี้ไปก่อนก็แล้วกัน ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวใช้กับอันที่เรามีแร่เยอะๆก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเอาไปวางก่อนได้เลย แล้วก็ถ้าจะทำก็คือทำโดยการทำพลาสติกขึ้นมา อ่ะ ตอนนี้แร่เหล็กกำลังเผาอย่างเมามันนะครับ <laughs> เผาอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว
เฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวดูสิ ทำการ อ่า ผ่านภารกิจแล้วเหรอ เมื่อกี้นี้ทำการ print and fill medium
โอ้ <chuckles>
เออ อ่ะ เมื่อกี้ก็ทำแล้วทำไมไม่ผ่านอ่ะ <laughs> ทำไมทำแล้วไม่ผ่านอ่ะ เมื่อกี้ print and fill อ๋อ มันบอกว่า fill ใส่ให้เต็มทุกคน
เฮ้ย
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ได้หรือไม่
สามเอ็ด อีกอันเดียว อีกอันเดียว อ้าว ใส่ดิ
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
อ๋ออยู่นู่น
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไง อยู่นี่ไง สามสิบสอง เย้
โอ
ผ่าน้ภารกิจแล้ว เดี๋ยวนะ พวกแกก็ก็บ้าจี้เนอะ ใส่อะไรเข้าไปเนี่ย ใส่ อากาไฟ
<chuckles>
แต่จะใส่ออร์แกนิกนี่เซนใส่กาไฟกันเลยทีเดียวนะครับ โหดมาก อ่าไหนดูซิ ของรางวัลจากการที่ทำอย่างนี้นะครับ ก็คือได้ไบต์อีก ห้าร้อย แต้ม เย่อ่า แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เท่าที่ดูนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่มันจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปกันแล้วนะ งั้นตอนนี้ทำนี่ก่อนดีกว่า ก็คือ Atmosphere Condenser นะครับ ทำยังไงเอ่ย เจ้าทำยังไง Atmosphere เหรอ ชื่อคุณคุณแฮะ อ๋อ นี่ไง Atmosphere Atmospheric Condenser นะครับ ให้ใช้พลาสติกหนึ่ง glass หนึ่ง แล้วก็ iron อีกหนึ่งด้วย อ่า ดีเหตุผลที่เราไปหา iron กันนะครับ ก็ใช้แต้ม สองพัน ไบต์ สองพันสองร้อย ไบต์ในการปลดล็อกมันออกมา โอเค ทีนี้เราก็ทำพลาสติกเพิ่ม Medium Printer แล้วก็เป็น Atmospheric Condenser Iron หนึ่ง Glass หนึ่ง แล้วก็พลาสติกอีกหนึ่ง โอเค ในที่สุดก็ได้ craft สักที <laughs>
<chuckles>
หลังจากที่นั่งมึนกับของสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์อ่ะบอกได้คำเดียวว่านั่งจัดของกันเพลินน่ะ แล้วก็คงได้ทำเจ้าตัวอะไรนะ Medium Resource เนี่ย มาเยอะๆอ่ะ <laughs> นั่งเก็บให้แบบให้มันดูสวยงามโล่งสบายตา อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำการสั่งเผาของกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ต้องการพลาสติกเพิ่ม พลาสติกเพิ่มงั้นเหรอ พลาสติกต้องใช้ อ่า อะไรนะ ต้องใช้ คาร์บอนเพิ่ม แล้วก็ต้องการ compound เพิ่มมา เราก็หยิบสองอย่างนี้ แล้วก็มาวางไว้ข้างๆ ตรงนี้ก็ได้นะ คือถ้าหากว่าเราเราทำการตั้งค่าว่าให้มันมีการทำแบบวน loop ไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าหากรอบข้างนะครับ มันมีของที่มันตรงตามเงื่อนไขอ่ะ มันจะสามารถใส่เข้าไปที่ตรงกลางแบบอัตโนมัติได้เลยนะ อย่างเช่นอ่ะใส่เข้าไปป่ะ ก็ทำงาน auto แล้วก็ใส่คาร์บอนใส่ compound เพิ่มไปแบบนี้ แล้วก็พอพอทำนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะดูดสองอันเนี่ยไปทำแบบต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับ ซึ่งทางที่ดีก็ควรจะมีการวางอะไรนะ ควรจะมีการวางเรื่องเกี่ยวกับตัว storage เพิ่มเติมด้วยอ่ะเห็นไหมระหว่างที่คุยกันอยู่นี้ มันก็สูตรอ่าสูบแบบไปทำการทำเรื่องเกี่ยวกับพลาสติกกันต่อแล้วนะครับอ่าตอนนี้ตัวเครื่องเป็นไงบ้างอ้าวทำเสร็จแล้ว ไหนดูเซอ่า วางไหน <laughs> วางไหนแล้วทีนี้
<chuckles>
เดี๋ยวหาที่วางก่อน unpack ออกมา เครื่องอะไรเนี่ย
โอ้
<laughs> เครื่องอะไรเนี่ย
มาเลย
มันบอกว่า Open Astroneer อ่ะฮะ อ๋อ นี่ก็มีการบอกนะครับว่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ย มันจะสามารถดูดอะไรได้บ้าง ดูแบบเป็นอาร์กอน มีไฮโดรเจน ไนโตรเจน ฮีเลียม มีเทน มีซัลเฟอร์ มีกรดด้วยนะ <laughs> แล้วก็มีการบอกว่าจะให้เราเลือกอะไรได้เหมือนกันใช่ไหมแต่สามารถทำการเลือกได้ว่าอาจจะให้ดูดไฮโดรเจนนะ ดูดอาร์กอนนะ ดูดอะไรได้บ้าง แต่ว่าดาวแต่ละดวงเนี่ย มันจะมีได้กับตัวชั้นบรรยากาศที่ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ดาวดวงแรก ดาวดวงแรกเนี่ยบอกว่าจะมีไฮโดรเจนกับไนโตรเจนนะครับ ก็คือดาวดวงเนี่ยจะเก็บได้แค่สองอย่างนี้ ถ้าหากว่าต้องการก๊าซชนิดอื่น ก็ต้องไปดาวดวงอื่นอีกแล้ว
เออ <chuckles>
โอเค งั้นอ่าเดี๋ยวขอทำการ test ดูก่อนก็แล้วกัน อย่างเช่น ดูดเป็นเอาไฮโดรเจนก่อนก็แล้วกัน ทำการสั่งดูดมา อ้าว แล้วไงอ่ะ อ๋อ ลืมต่อไฟ <laughs> ลืมต่อไฟ
ต่อไฟยัง
เครื่องนี้ไม่มีไฟดีกว่า <laughs> นี่ เจ้าเครื่องนี้ก็จะค่อยๆทำการดูดอากาศที่เราเลือกเอาไว้มากันอยู่เรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าใช้ อุ๊ย ยี่สิบยูต่อวิเหรอ <laughs> ไฟหมดบ้านของแท้
เอา อ๋อ เออ <chuckles>
โอเคงั้นเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวขอทำการจัดเตรียมบ้านเคลียร์ของให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมทำจรวดด้วย เพราะว่าจรวดของเราตอนเนี้ยพลังงานเชื้อเพลิงมันพังทุกอันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมการสลับทำเชื้อเพลิงเพิ่ม ทำเครื่องนี้เพื่อไปเก็บอากาศที่ดาวดวงอื่นอีก โอ้วุ่นวาย
เออ
<laughs> อ่ะ
ต้องส่งคนไปตายที่นู่นแล้ว
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
<chuckles>
อ่ะโอเคครับ ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเดบ๊ายบาย เอา
โอ้ใหญ่
บาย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 
โอ้